โอเคครับมาตรงนี้ก็ จะมีทางไปนะครับ นี่ครับเป็นสะพาน คอนกรีตนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ตรงนี้ เส้นทางเดินป่า รอบใหญ่ 5.8 กิโล ไปต่อครับก็ นี่ครับจะเป็นเส้นทางไป เดินรอบป่านะครับ นี่ก็จะเป็นลำธารนะครับ นี่ครับเป็นทางน้ำนะครับ ว้าว นี่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ อยู่ที่กลางป่านะครับก็ บรรยากาศก็ ว้าว เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับเห็นอะไรไหมครับ นี่เป็นมูลนะครับมูลช้างนะครับ นี่ เจ้าหน้าที่บอกนะครับ ห้ามเดิน ย้อนกลับนะครับ นี่ครับ รอยช้างโค่นนะครับ